ชุมทางดาวทอง
โซเฟียกวินตา ภัทรธรวุฒิพักษ์สาวฮิตเน็ต idol ที่มีคนตามใน เฟซบุ๊ก มากถึง สองแสนห้าหมื่น คน แถมยังเคยไปคว้ารางวัลนางแบบมาจากประเทศเกาหลี ว้าว สุดๆไปเลยครับคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกวินตาภัทรวุฒิพักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อโซเฟียค่ะ เฟียอยากจะบอกให้พี่ๆนะคะ รู้ว่าถึงเฟียจะไม่กินเผ็ด แต่ว่าลีลาเฟียเด็ดนะคะ บ๊ายบาย
โซเฟียตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็เป็น พริตตี้ เอ็ม ซี ค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบ
มี เฟซบุ๊ก ที่ผู้ติดตามถึง สองแสนห้าหมื่น คน
ใช่
ไอ จี อีก ไอ จี อีกแสนห้าซ้ายอยู่มา ยี่สิบ กว่าปี ผู้ติดตาม สิบเจ็ด คน
เยอะกว่านั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแชร์ให้เดี๋ยวหนูแชร์ให้ให้คนติดตามเพิ่มไป
เดี๋ยวถามคุณโซเฟียก่อนเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยมาสายนักร้องไม่เคยร้องเพลงเลยแล้วคิดว่าจะสู้สองคนแรกได้หรอ
ก็เสียงไม่แน่ใจแต่ว่าลีลาน่าจะสู้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวบอกคุณผู้ชมคนเนี้ยเขาได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของอะไรคะ
ก็มีอันดับหนึ่งนะคะ Top สิบ Pretty Thailand สองพันสิบแปด ค่ะ
ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีตำแหน่ง มิส maxim ปี สองพันสิบหก
ใช่ค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
วันนี้มาลองผู้ชายในฝัน
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตรงฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง โอ้เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าหวานจะถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหมุบหมับลุกหมับเขาจับเขาที ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง โอ้เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ
กรรมการกรรมการว่าไงครับ
ฟังเพลงแล้วก็ได้อารมณ์มากนะ เสียงร้องความจริงมันเพี้ยนนะมันแปลงไปแปลงมาแต่ว่าเป็นเสน่ห์ของเพลง
ตื่นเต้นมาก
ตกคะแนนเดียวรองเท้า
อ๋อใช่ค่ะ
เอาเปลี่ยน ลองดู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 
อาจารย์ยศครับ
สั้นๆครับ
ค่ะ
น้องได้อารมณ์มากครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คะแนนร้องคงจะได้ยากนะลูกแต่ว่าลีลาพ่อให้ห้าสิบห้าเลย
ขอบคุณค่ะ
เออให้ห้าสิบเต็ม
ไอ้ร้องเพี้ยนเนี่ยมันดูแปลกอ่ะ เออทำไมหน้าตาดีๆไปร้องเพี้ยนได้ยังไงวะแต่ว่ามันฟังมันมันมันฉีกกว่าที่เราเคยฟังดีๆมาเยอะ
เอาคุณดาว
พี่ดาวค่ะ
พี่ดาว
ก็น้องที่เป็น เอ็ม ซี หรือเป็นพริตตี้มาประกวดเนี่ยนะคะจะได้เปรียบนะคะได้เปรียบตรงที่น้องผ่านเวทีมาจะทำให้ตัวเองไม่เขินชื่นชมตรงนี้ขอบคุณที่มาประกวดนะคะทำให้ลูกทุ่งของพวกเราทุกคนได้ได้รักลูกทุ่งมากขึ้นอีกขอบคุณน้องมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ